สวัสดีค่ะพบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ รายการนายกอนุมัติของเรานะคะ ยังพาคุณผู้ชมติดตามรับชมเปิดบ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมไป4กองผ่านไปนะคะ และวันนี้ค่ะนามีอีก1กองค่ะ เป็นกองที่สำคัญมากเลย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการงานใดถ้าขาดกองนี้ไปรับรองว่างานไม่สำเร็จนั่นก็คือกองช่างค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอบบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าหนุ่มๆกองช่างเขาบอกว่าปกติเนี่ยเป็นคนเบื้องหลังแต่วันนี้ขอมาอยู่เบื้องหน้าบ้างนะคะไปพบกับกองช่างกันเลยค่ะ
ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ดำเนินการครอบคลุมพื้นที่จังหวัด ภารกิจที่เป็นอำนาจหน้าที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ เป็นภาพรวม เป็นโครงการที่เกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยถือประโยชน์ ขององค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นในภาพรวมหรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งแห่งขึ้นไป กองช่างมีอำนาจหน้าที่ดูแลปรับปรุง โครงสร้างพื้นฐานในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งต้องดูแลทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เช่นถนน ที่เราได้รับการถ่ายโอนมาจากส่วนกลาง มีประมาณ111เส้นความยาวประมาณ878กิโล และถนนที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ก่อสร้างไว้อีกส่วนหนึ่ง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการต่างๆเช่น ถนน สะพานงานอาคารฝาย และโครงการที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆร้องขอเข้ามาซึ่งมีแต่ละปีมีจำนวนมากนะครับ ซึ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคือโครงการบริหารทรัพยากร ร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีหรือเรียกย่อว่าโครงการวทลอุดรธานี เป็นโครงการร่วมมือกันระหว่าง3หน่วยงานคือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มูลนิธิพัฒนาสยามและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการที่2ที่ประสบความสำเร็จคือโครงการปิดทองหลังพระบ้านโคกล่ามบ้านแสงอารามอำเภอหนองวัวซอ ซึ่ง ได้แนวทางการดำเนินงานมาจากโครงการปิดทองหลังพระสืบสาน พระราชดำริ มาดำเนินการซึ่งปัจจุบันมีหลายๆหน่วยงานเข้ามา เยี่ยมชมและศึกษาดูงานนะฮะ โครงการที่ 3 โครงการขุดลอกห้วยโมง ในเขตอำเภอบ้านผือเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีร่วมมือกับอำเภอบ้านผือและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน 5 แห่ง เพื่อที่จะทำการขุดลอกห้วยโมงและลำห้วยสาขาในเขตอำเภอบ้านผือ ซึ่ง ทางองค์การบริหารจังหวัดเป็นผู้สนับสนุนเครื่องจักรกลโดยทางอบททั้ง 5 แห่งสนับสนุนค่าน้ำมันเชื้อเพลิงแห่งละ 1 ล้าน ซึ่ง โครงการเพิ่งเริ่มดำเนินการ ในช่วงเดือนนี้นะฮะ องค์การบริหารอุดรธานีมีเครื่องจักรทั้งหมด ในการซ่อมถนน ทั้งหมด 5 ชุดนะฮะ โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น 5 โซนในพื้นที่ 20 อำเภอ ชุดพัฒนาแหล่งน้ำอีก 3 ชุดนะครับ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีของเรา สุดท้ายกองช่างองค์การอุดรธานีขอยืนยันว่าเรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนา พื้นที่ และแก้ปัญหาต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร อย่างเต็มกำลังครับ
เป็นทีมงานเบื้องหลังจริงๆนะคะ กับกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในวันพรุ่งนี้นี่นาจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมกองใดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีติดตามได้ในรายการนายกอนุมัติค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ